ส่วนคนไทยยังคงไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอนค่ะคณะวิทยาการจัดการมอ.มอบตู้ปันน้ำใจร่วมใจสู้ภัยโควิดสู่ชุมชนควนเนียงค่ะสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับพี่น้องในพื้นที่เรียกว่าตอนนี้สร้างรอยยิ้มกันในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้แล้วค่ะ ไปที่ทำการคุณผู้ชมค่ะสหกรณ์การเกษตรควนเนียงจังหวัดสงขลานี่แหละค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรวัฒน์หังสพฤกษ์นะคะคณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ท่านนำผู้บริหารของคณะและก็บุคลากรค่ะไปมอบตู้ปันน้ำใจวจกมอ.แก่สหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัดโดยมีนายสุทธิพงษ์จีนผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัดพร้อมด้วยบุคลากรของสหกรณ์และประชาชนในพื้นที่ร่วมรับมอบนะคะทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนช่วยเหลือประชาชนที่ขาดแคลนและก็ได้รับความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งสิ่งของในตู้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลผลิตจากชุมชนค่ะที่ทางคณะวิทยาการจัดการร่วมกับทางสหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัดรับซื้อผลผลิตการเกษตรในพื้นที่มาใส่ในตู้ปันน้ำใจซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยเหลือประชาชนทั่วไปที่ขาดแคลนแล้วก็ยังเป็นการช่วยเหลือให้สมาชิกเกษตรกรมีรายได้หมุนเวียนและก็มุ่งเน้นให้เกิดความสามัคคีช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันในชุมชนนะคะคณบดีคณะวิทยาการจัดการกล่าวว่าในปี 2563 คณะวิทยาการจัดการมุ่งเป้าผลักดันโครงการวิจัยวจก.สู่ชุมชนเพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์การพัฒนาในปี 2560 ถึง 2579 ก็คือจะเน้นพันธกิจมหาวิทยาลัยเพื่อสังคมโดยมหาวิทยาลัยต้องมีส่วนร่วมในการใช้องค์ความรู้ของการวิจัยช่วยแก้ปัญหาและก็พัฒนาชุมชนในพื้นที่ลดความเหลื่อมล้ำด้วยการสร้างนวัตกรรมสำหรับเศรษฐกิจฐานรากและชุมชนซึ่งคณะวิทยาการจัดการก็ปักหมุดที่พื้นที่ในส่วนของควนเนียงสงขลาเป็นพื้นที่นำร่องในการวิจัยเชิงปฏิบัติการต่อยอดในปี 2562 ซึ่งคณะวิทยาการจัดการร่วมมือกับธนาคารออมสินในการให้บริการวิชาการตามโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นในการนำนักศึกษาและอาจารย์นะคะลงพื้นที่ช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวน 2 กลุ่มในพื้นที่ของอำเภอควนเนียงได้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสวนลุงวอนควนเนียงและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเครื่องแกงบ้านเกาะยวนทำให้ทราบปัญหาเบื้องต้นในพื้นที่และต้องต่อยอดเป็นการวิจัยเพื่อการแก้ปัญหาในพื้นที่ดังกล่าวต่อไปนะคะนอกจากนี้ในช่วงปี 2563 ก่อนสถานการณ์โควิด -19 ก็มีการนำทีมนักวิจัยของคณะลงพื้นที่อำเภอควนเนียงเพื่อศึกษาความต้องการของชุมชนและนำไปพัฒนาโจทย์วิจัยมุ่งแก้ไขปัญหาในพื้นที่เพื่อจะร่วมสร้างและพัฒนาอำเภอควนเนียงไปสู่ควนเนียงโมเดลซึ่งทีมนักวิจัยได้พบปะพูดคุยและรับฟังปัญหาจากกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จากตำบลต่างๆในอำเภอควนเนียงจำนวน 30 คนนะคะโดยใช้พื้นที่ของการเกษตรของควนเนียงจำกัดในการที่จะ จัดการประชุมนุมหรือว่าประชุมกันแบบมีส่วนร่วมทำให้นักวิจัยมีโอกาสสัมผัสบริบทของพื้นที่ได้ไปรับฟังปัญหาโดยตรงจากกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่แล้วก็จะนำปัญหาดังกล่าวนี้แหละค่ะไปกำหนดหัวข้อวิจัยสืบเสาะแสวงหาแนวทางแก้ไขปัญหาผ่านกระบวนการวิจัยต่อไปซึ่งกิจกรรมการมอบตู้ปันน้ำใจวจกมอในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความผูกพันและสายสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนเพื่อจะขยายฐานในการให้บริการช่วยเหลือทางด้านวิชาการแก่ชุมชนนะคะซึ่งก็เรียกว่าเป็นจุดที่หลายๆคนเองก็มองว่าจะสามารถช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้เยอะทีเดียวนะคะขณะที่นายสุทิศพงษ์จีนผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัดก็กล่าวว่าในนามของพี่น้องชาวควนเนียงขอขอบคุณคณะวิทยาการจัดการมอ.เป็นอย่างมากค่ะที่ร่วมแบ่งปันจัดกิจกรรมให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเกิดวิกฤตโควิด -19 ทั้งการสนับสนุนให้มีรายได้แล้วก็มีของกินของใช้นะคะรวมทั้งร่วมแบ่งปันแลกเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ที่มีการสร้างความรักความสามัคคีให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทางด้านคณบดีคณะวิทยาการจัดการมอ.และก็ทางด้านผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรควนเนียงพร้อมๆกันเลยค่ะ
โครงการตู้ปันน้ำใจวจกมอนะครับเป็นความร่วมมือ กับ ทางคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และสหกรณ์การเกษตรควนเนียงนะครับที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในเชิงของในลักษณะของการปันผลผลิตทางการเกษตรที่ไปสู่การแบ่งปันตรงส่วนนี้นะครับจริงแล้วลักษณะของการดำเนินงานของคณะวิทยาการจัดการเองเราดำเนินการตามแผนพัฒนามหาวิทยาลัยระยะ 20 ปีนะครับเรื่องของมหาวิทยาลัยเพื่อพันธกิจเพื่อสังคมนะครับแม้ว่าระยะนี้เรื่องของโรคระบาดโควิดจะอยู่ในกำลังจะเข้าใน ระยะที่ 3 นะครับทางสบคเนี่ยนะครับที่จะดำเนินการตรงส่วนนี้เนี่ยพวกเราเองก็อย่าได้นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าในลักษณะของเฟสเนี่ยโอกาสที่จะโรคจะกลับมาขึ้นมาใหม่เนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับแต่ว่ากระบวนการในสิ่งที่เราดำเนินการต่อไปตอนนี้ก็คือการต้องที่จะฟื้นฟูทางด้านเศรษฐกิจสิ่งที่เป็นจุดเด่นของคนไทยเลยก็คือเรื่องของการมีน้ำใจให้แก่กันนะครับแล้วก็รักษาเกื้อกูลกันเพื่อที่จะฝ่าวิกฤตตรงส่วนนี้ได้ก็ในลักษณะของโครงการลักษณะนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่จะเอื้อเฟื้อกันนะครับสร้างน้ำใจให้แก่กันแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรแล้วก็เป็นการแก้ไข แลกเปลี่ยนกันเพื่อที่จะให้เราผ่านพ้นช่วงวิกฤตไวรัสโควิดตรงนี้ไปได้แล้วก็ฟื้นฟูทางเศรษฐกิจต่อไปได้ในอนาคตด้วยครับ
วันนี้สหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัดร่วมกับคณะกรรมการบริการจัดการมอนะครับมาทำอู้ปันสุข ให้ชาวบ้านได้มาร่วมบริการ ก็คือวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือ สนับสนุนนะครับให้ชาวบ้านได้มีรายได้ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็คนที่ไม่มีก็มาแลกเปลี่ยนนะครับเป็นตู้แลกเปลี่ยนมากกว่านะครับ คนที่นำสินค้ามาก็มาแลกเปลี่ยนกับตู้สหกรณ์ตู้มอตรงนี้ บางคนไม่มีก็มาหยิบนะครับคนที่มีก็นำมาใส่ตู้ ซึ่งเป็นโครงการหนึ่งหลังจากที่ประสบปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยครับซึ่งเราทำกิจกรรมร่วมกันมอเนี่ย หลายๆกิจกรรมนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณจากคณะบริหารจัดการมอนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกับสหกรณ์นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อชุมชนในวันนี้และในโอกาสต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็เรียกว่าคนไทยไม่ว่าจะอยู่สถาบันไหนจุดไหนพื้นที่ไหนทั่วประเทศเรายังคงยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ยังคงเดือดร้อนอยู่ในภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะ